เรียกว่าเป็นค่ำคืนอันทรงคุณค่า ค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจของคนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง กับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ นาฏราช ครั้งที่ สิบหก รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่คนในวงการบันเทิงโหวตให้กัน ซึ่งปีนี้มีคอนเทนต์คุณภาพและคนบันเทิงขึ้นรับรางวัลด้วยกันหลายสาขา หนึ่งในนั้นคือรางวัลละครและซีรีส์ก่อนสองทุ่ม รางวัลละครยอดเยี่ยมได้แก่นางนาคพระโขนง รวมไปถึงรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมตกเป็นของคุ้ยทวีวัฒน์วันทาจากเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ด้านช่องวัน สามสิบเอ็ด คว้าทั้งหมด ห้า รางวัล รางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยม ได้แก่ดั่งธรณี ละครน้ำดีสะท้อนสังคม ตีแผ่ให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ไม่เท่าเทียมกัน มันยังมีเกิดขึ้นทุกมิติในสังคม ไม่แค่นั้น เรื่องนี้ยังส่งให้ต่ายอรทัย คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาได้ จากการรับบทดาหลา
ดีใจที่สุดแล้วนะคะ ก็เป็นละครเรื่องที่สี่ในชีวิตนะคะ ถือว่าใหม่มากๆสำหรับตัวเอง คือจากที่เคยมีกำแพงในเรื่องของการเป็นนักแสดงคือเราปฏิเสธมาตลอด แล้วก็ตอนนี้พอทลายกำแพงได้เรารู้สึกว่าอยากจะเล่นจังเลยเรื่องต่อไป มันมีเรื่องอะไรที่ที่มันท้าทายความสามารถหรือสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราก็รู้สึกว่าเออเราเรารู้สึกในมุมนี้ได้เราเริ่มเริ่มมีความสุขในการที่จะมาเป็นนักแสดง ก็ควบคู่กันไปกับการเป็นนักร้องค่ะ
คุณณภัทร อินใจเอื้อ จากละครเรื่องมนต์รักแม่กลองค่ะ
ส่วนรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ต้องขอปรบมือดังๆให้กับหนุ่มกันนภัทรที่รับบททุยเจ้าของเสียงอันมีเสน่ห์จากละครมนต์รักแม่กลอง รวมไปถึงปรบมือให้กับความกล้าเสี่ยงมารับงานแสดงครั้งแรกของพลพลพลกองเสงกับเรื่องนางฟ้ากรรมกร กับบทพ่อตาบอดที่โกยผลโหวตจากคนร่วมวิชาชีพให้ได้รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
ตื่นเต้นและดีใจมากนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วกันนะครับ เพราะว่ารางวัลนี้คือรางวัลของทีมงานนางฟ้ากรรมกรทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณคนดูนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรานะ เป็นเรื่องแรกในชีวิตด้วย แล้วก็ เป็นรางวัลแรกที่ทำให้แบบตื่นเต้นได้ขนาดนี้ <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
คุณสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะจาก
และรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ออมสกาวใจจากละครเทียนซ่อนแสง ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกผลงานคุณภาพที่ได้รับรางวัล รวมไปถึงทุกผลงานที่มีชื่อเข้าชิง เชื่อว่ารางวัลนาฏราชจะเป็นรางวัลที่สร้างแรงผลักดันและพลังใจในการผลิตผลงานคุณภาพสู่สายตาผู้ชมต่อไปค่ะ
คืนละวันโดยลำพังเท่าไร เรื่องดีและร้ายที่เจอมาก
ปล่อย trailer ตัวเต็มออกมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับซีรีส์ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอ ซีรีส์สุดพรีเมียมจาก วันดี Original บอกเลยว่านี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นนะคะ เพราะคู่พระนางของเรื่องอย่างเอมสรรเพชญ์และเฌอปรางอารีย์กุล การันตีเลยว่าในเรื่องนี้มีทั้งโมเมนต์ชวนฟินและเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ตามลุ้นในแต่ละตอนอย่างแน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะกับซีรีส์ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอนะคะ รับรองว่าจะ ฟินแน่นอนค่ะ คุณจะหยุดแล้วคุณจะฮอปเปอร์ตอนแรก
ทุกคนไม่ควรพลาด Nine Years of You เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจได้และเข้าถึงได้ และลึกซึ้งกับมันได้ในอย่างน้อยหนึ่งมิติอ่ะอย่างน้อยหนึ่งตัวละครอ่ะมันจะมีมันจะมีบางอย่างสำหรับทุกคนครับเอาผมว่าเรื่องราวมัน มันน่ารัก เพราะมันผ่านทุกอย่างมันมีบทเรียนที่ดีมาก
Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายนนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD ดูได้ทุกอุปกรณ์ ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวี